หักปูวับใส่กันนะพวกแกนะ อู้นี่ สิมาสอนวิธีกินนะพวกแกนะนี่ กัดใส่กันนะพวกแกนะคำนี้หวานที่สุดเลยพวกแก นี่พวกแก น้ำหวดลงไปพวกแก อืม อืม สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asian Life in USA มื้อนี้มาแปลกๆเนาะอันนั้นนะหากก็เลิกเวียกมาตอนนี้อยู่อเมริกาประมาณ สิบเอ็ดโมงกลางคืนเนาะ สิบเอ็ดโมงตอนดึกเนาะค่อยหากก็เลิกเวียกเลิกอย่างมาเนาะค่อยยังบ่ทันได้กินข้าวเนาะหิวข้าวเนาะมื้อนี้เนาะเฮาสิมากินอาหารอย่างนี้ให้เบิ่งเนาะโอเคนี่นี่แน่ เห็นบ่ถ้า เอฟ ซี เก่าค่อยหลายๆคนอาจจะฮู้เนาะว่าค่อยกินค่อยกินหลายเด้อพวกแกเนาะ แต่ว่าค่อยเฮ็ดเวียกค่อยก็เฮ็ดเวียกหลายกันเนาะแต่ว่าเวลาค่อยกินค่อยก็กินหลายเห็นบ่ หกโตเลยพวกเจ้าเนาะ อ่าฮะ lobster นั่นเองเนาะ อ่าทุกคนฮู้บ่นะค่อยคิดว่าผู้ใดเป็นไฮโซเนาะ อ่าผู้ใดเป็นไฮโซบ่ว่าอยู่กรุงเทพหรืออยู่นะเวียงจันทน์นะทั่วโลกนี่โอเคย้อมทั่วโลกนี่เนาะ lobster ที่แพงที่สุดและ lobster ที่อ่าดีที่สุดของโลกนั่นก็คือ lobster มาจากเมนเนาะมาจากเมืองเมนเนาะอ่าอ่ารัฐเมนนะนะของยูอเมริกาโอเค อ่าด้วยน้ำทะเลหรือด้วยอย่างก็แล้วแต่เนาะอันนี้ค่อยสิบ่ลงรายละเอียดเนาะแต่ว่าอันนี้อันนี้เป็น lobster ที่แพงที่สุดในโลกเลยโอเคพวกเจ้าค่อยกินนี่มันกิน lobster ที่แพงที่สุดในโลกโอเค ถ้าอยู่เมืองไทยอยู่เมืองลาวเนี่ยค่อยบ่ฮู้ว่าโตนึงเท่าไหร่โอเค น่าจะเป็นหลายหมื่นอ่ะเนาะหลายล้านกีบอ่ะเนาะอือฮึ เพราะว่ามันมันมาจากหม่องที่ดีที่สุดของโลกพวกเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเขาก็กินอันนี้เนี่ยแหละพวกเจ้ากิน lobster มาจากเมืองเมืองเมนเนาะอืมเนาะนี่ท่านผู้ชม อู้เป็นตาแซ่บบ่พวกเจ้า นี่ก็คือแจ่วอันนั้นนะ แจ่วซีฟู้ดนั่นเองเนาะ แจ่วซีฟู้ดของคอยตำเนาะแล้วเวลาเขาสิกินเนาะอ่าจื้อได้บ่ท่านผู้ชมเวลาเขากินเขาต้องกินครับอันนี้เนาะ ไวน์ขาวนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะไวน์ขาวโอเค ที่จริงกินกับไวน์แดงก็ได้บ่ได้เนาะแต่ว่านั่นน่ะไวน์ขาวมันสิเข้ากันก่อนเกี่ยวกับพวกอาหารทะเลเนาะ เดี๋ยวค่อยสิกินให้เบิ่งกันเด้อสิมากินกันเลยเนาะอ่าเห็นบ่ lobster เนาะ โอ้ตัวใหญ่ใหญ่เนาะพวกแกเนาะ ซ้ำแข้งซ้ำขาก็ว่ากันไปเนาะ มาจัดการเลยได้ไหมนี่นะพวกเจ้าโอ้หิวข้าวหิวข้าว ถ้าไผ่มาไม่กาต้องมายามนี้เด้อพวกแกเด้อถ้าอยากกิน lobster เนาะต้องมายามอันนั้นนะเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเนาะเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดนี่นะสามสี่เดือนนี้มันได้กิน lobster เนาะอือเพราะว่าอันน่ะอยู่แถวนี้มันเป็นยามฮ้อนโอเคอ่าพออยู่แถวข่อยเนี่ยมันติดเมนเนาะจากจากเฮือนข่อยไปหาเมนเนี่ยนะประมาณสามอ่ะนะสามชั่วโมงพวกเจ้าขี่รถไปเนาะอือเอาเราได้ปะนี่นะพวกเจ้าก่อนอื่นมันก็ต้องกินอ่าเย็นไว้กันเนาะไว้ไว้ข่าวนะพวกเจ้าเด้อสีนี่ไว้สีขาวเนาะค่อยกินมื้อละจอกเนาะมื้อละแก้วนะพวกเจ้าโอเคเด้ก่อนอื่นมันก็ต้องกินนะนะเอาไว้ก่อนเนาะกินไส้ข้าวเหนียวนั่นเองเนาะกินกับข้าวเหนียวเนาะกินอย่างก็แล้วแต่บนแล้วข้าวเหนียวคอยนะเนาะแล้วก็แจ่วซีฟู้ดนั่นเองพวกเจ้าแจ่วซีฟู้ดเนาะเห็นบ่แจ่วซีฟู้ดใส่ขิงใส่อย่างคักๆเดี๋ยวพวกเจ้าเด้อเห็นบ่เด้แจ่วซีฟู้ดนั่นเองเนาะนี่แน่ตำคักๆเลยพวกเจ้าเนาะเฮ็ดเผ็ดๆเด้อพวกเจ้าเด้อคอยสิกินให้เบิ่งเลยได้ปะนี่น่ะเนาะหักกูวับใส่กันนะพวกเจ้าเด้ออู้นี่สิมาสอนวิธีกินเด้อพวกเจ้าเด้อนี่มีไข่อีกไข่เต็มท้องท่านผู้ชมไข่เต็มท้องเนาะกัดใส่กันเลยพวกเจ้าเลยคำนี้หวานที่สุดเลยพวกเจ้าท่านผู้ชมโคตรใหญ่เลยง่ายชำหน้าใครเนาะนี่นี่ท่านผู้ชมอ่ะโคตรหวานเลยพวกเจ้าแล้วหลังจากนั้นเนาะวิธีกินเด้อสิสอนเด้อวิธีกินเนาะเอาอันนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นบอกเอาซ่อมนี่เนาะซ่อมนี่เสียบใส่หม่องนี้พวกเจ้าเสียบใส่หม่องนี้เนาะเด้อขอเช็ดเบิ่งเด้ออู้เด้เห็นป่ะตอนมันก็สิออกมาเนาะ ปลาตัวน้ำมันโคตรแซ่บเลยพวกเจ้าโคตรหวานเลย นี่บัดนี้นะหลังจากนั้นเขาก็เอาน้ำซีฟู้ดนี่นะพวกเจ้าน้ำซีฟู้ดนี่นะมาโหยใส่น้ำบัดนี้เนาะโหยใส่บัดนี้เนาะเบิ่งนะท่านผู้ชมกินอะไรบัดนี้นะอืมโคตรหวานโคตรแซ่บเลยเนี่ยอืมพวกเจ้าซีนมันน่ะโคตรใหญ่เลย จุจุจานวันนี้ใส่อืมอันนี้น้ำน้ำ lobster แล้วเขาจะทิมน้อยต้องกินเนาะธรรมดามันมีสาลีนะเนาะแต่ค่อยไปจะบุกินสาลีให้เบิ่งเนาะสาลีทุกคนก็ฮู้อยู่แล้วเนาะอืมเอาแก้วจุใส่น้ำซีฟู้ดอืม เปลือกมันเพื่อโคตรใหญ่แล้วเนาะ บัดนี้นะสมองมันเด้อพวกเจ้าสมองมันมองนี่นะแซ่บแซ่บเลยคอยเห็นมันทางในนี่เห็นบ่แงะนี้มาในนึงเนาะเห็นบ่พวกเจ้าสมองมันอยู่ทางในนะห้ามทิ่มเด้อเห็นบ่ขามันใหญ่ขนาดเนาะมีไข่อะไรพวกเจ้าสมองมันกับไข่มันเห็นบ่ไข่มันเนาะอืมหาก็ออกมาจากทะเลนะมือเนาะมูข่อยมาให้เนาะโอเคเนาะท่านผู้ชมท่านผู้ชมหลายคนอาจจะถามว่านะนะอยู่พี่เขาจะขายแพงหรือถูกเนาะอ่าอยู่แถวเขาอยู่มันใต้มันติดกับเป็นเมนนะพวกเจ้าอันนั้นนะอ่าเผาหนึ่งเนาะเขาเจ้าไรเป็นเผาพี่น้องนะเผาหนึ่งเผากับกิโลมันอาจจะต่างกันเนาะเขาคิดว่านะอ่าไปได้เอาเองเนาะว่าเผาต่อกิโลมันถึงเท่าไหร่เนาะเผาหนึ่งอ่ะนะเผาหนึ่งประมาณห้าดอลนะพวกเจ้าเนาะเผาหนึ่งประมาณห้าดอลนะอยู่แถวเขาอยู่เนาะเอ่อสามดอลถึงห้าดอลเนาะเผาหนึ่งน่ะบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่เป็นกิโลนะอาจจะครึ่งกิโลป่ะบ่แน่ใจเด้ออืมสมองมันน่ะแซ่บนะอันขาวๆนี่แม่นสมองมันเด้อพวกเจ้าเด้อมาสมองบ่เหรออีหยังกับฮู้แหละแต่ว่าค่อยมักกินไปนั่นมองอันสมองมันนี่เนาะตัวที่สองเนาะกวดพวกเจ้าอู้อืมมีใครมาทุกตัวเลยพวกเจ้าแซ่บขนาดแซ่บขนาดกินจะซี่ก่อนคิดฮอดพ่อฮอดแม่คิดฮอดญาติพี่น้องเนาะผู้อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ห้วยสวนเด้อคิดฮอดเด้อ อยากให้ทุกคนมาได้กินน้ำเนาะอยากให้ญาติพี่น้องอยากให้พ่อแม่อยากให้ เอฟ ซี นำเนาะไม่ให้มากินน้ำกันเนาะนี่พวกเจ้านี่มาเนาะแล้วก็น้ำน้ำซีฟู้ดนี่นะลาดลงไปแล้วพวกเจ้าเนาะนี่อืมตัวมันใหญ่จนจนเข้าปากก็น้ำนี่หัวใจพวกเจ้าอืมหวานลงไปพวกเจ้านุ่มนุ่มแล้วนี่มันเนาะอืมสะใจจริงๆสะใจหลายพวกเจ้าตอนยังน้อยเนาะตอนยังน้อยนะนะถ้าไปเป็น เอฟ ซี เก่าใครอาจจะหู้เนาะค่อยน่ะโคตรทุกข์เลยนะพวกเจ้าเนาะโคตรของโคตรทุกข์เนาะอีกจะน้อยก็ไปเป็นขอทานแหละเนาะค่อยใหญ่มาแบบนั้นเนาะอ่าบ่บ่ต้องเล่าเรื่องของกินเนาะขอมีข้าวกินนี่นะขอมีข้าวนี่นะก็ถือว่าบุญหัวหลายแล้วเนาะอือฮึแต่อึดข้าวได้ตะกี้นะพวกเจ้าเนาะอือฮึมาวันนี้กินมันสะใจพวกเจ้าเนาะเฮ็ดเวียกหลายกินมันสะใจเฮ็ดเวียกหลายหาเงินหลายกินให้มันแซ่บอยากกินอย่างมันมันได้กินแล้วก็ออกกำลังกายเนาะรักษาสุขภาพของเองแล้วหลังจากนั้นเขาจึงมีเหือมีแฮงซอยพี่ซอยน้องซอยลูกซอยหลานซอยครอบครัวเฮาแล้วก็ซอยคนอื่นเนาะอือฮึอืมน้ำมันหวานขนาดพวกเจ้าอืม กวบพวกเจ้า นี่ เบิ่งอ่ะโตนะครับ ความใหญ่ของมันเนาะเสียน้ำซีฟู้ดราดกันแล้ว น้ำซีฟู้ดราดใส่นี่เดี๋ยวพวกเจ้าเนาะ น้ำมันสีย้อยเปื้อนเนาะ อืม มันมีน้ำไหนเนี่ยครับ หวานขนาด ว้าว ไผสิมากินน่ะนะ lobster แค่น้ำค่อยนี่บ่สู้ค่อยพวกเจ้า ค่อยกินนะพวกเจ้านั่นนะทุกครั้งที่ค่อยกินเนาะประมาณอ่ะนะ หกโตถึงสิบโตเนาะ lobster ได้อืม ขอบอกไว้ก่อนเด้อไผสิมาท่าแข่งกิน lobster ค่อยนี่บ่สู้ค่อยแน่นอน นี่พวกเจ้า น้ำหวดลงไปพวกเจ้า นี่ น้ำมันนะซีฟู้ดอะนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะของน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ อืม อืม โคตรแซ่บโคตรแซ่บพวกเจ้ามึงนี่นะเนื้อมันนะพวกเจ้า หวานหวานเดียว ใครบ่เคยกินก็ลองไปซื้อกินลองเบิ่งเด้อ อยู่เมืองไทยแถวภูเก็ตกัน น่าจะเป็น lobster เนาะแต่ว่ามันคล้ายคือกันเนาะ เขาจะห้องกุ้งมังกรบ่อยู่เมืองไทยบ่ อยู่แถวแถวภูเก็ตเนาะแถวใต้เนาะก็มีกันเนาะแต่ว่า อ่ารสชาติมันจะต่างเนาะ กุ้งมังกรมันอาจจะคล้ายคือกุ้งพวกเจ้าเขาเข้ามากุ้งมังกรเด่นบ่ล่ะเนื้อมันอาจจะบ่บ่คือกับกับ lobster เด้อพวกเจ้าเด้อ นี่ อืม เนื้อมันนุ่มนุ่มเลยพี่น้องเนาะแล้วก็หั่นหั่นนะพี่น้องแล้วก็หวานลงคอเลยอืออันนี้ใครกินอยู่เฮือนครัวเนาะเฮือนครัวเฮือนใครได้อยู่เนาะโอเคเนาะนะสำหรับคลิปนี้กับสิมีประมาณนี้แหละเนาะถ้าผู้ใดมักอ่าถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ และถ้าคิดว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆหลายๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายๆเนาะเพื่อเป็นให้กำลังใจให้เราเนาะถ่ายทอดชีวิตอ่าจากเด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งเนาะที่สู้ซนจนมาฮอดมื้อนี้เนาะและการนำใช้การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเป็นจังไดเนาะการกินการเที่ยวเป็นแบบใดโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายกินข้าวต่อกันเด้อบ๊ายบายเด้อแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย